And now it feels like we just can't stop anymore. Even if we try, we're not changing the world, we're making it right. Whatever.
สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะฮะวันนี้นะผมจะมาเล่นเกม Minecraft นะฮะ ฉลองเนื่องในโอกาส 500 Subscribe แล้วนะฮะ แบบผมมาไกลขนาดนี้มากคือมัน ก็ขอบคุณคุณผู้ชม ทุกท่านด้วยนะที่กดติดตามกันมาตลอดนะฮะ ก็ไม่รู้คุณผู้ชมจะได้ยินเสียงเกมหรือเปล่านะ โอเค อย่างที่ว่านะผมเป็น VIP นะฮะ มีคนไทยหรือเปล่าเอ่ยแล้ววันนี้ก็เป็นวันเด็กนะฮะ เฮ้ยทำไมมีสองคนนั้นน่ะ คุณผู้ชมดูดีๆครับมีสองคน ผมสงสัยจะบั๊กหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะฮะ โอเคไม่เป็นไร นี่นะคะชื่อผมVIP อมจิวนะฮะน่าจะรู้กันแล้วนี่ฮะ VIP อมจิวนะฮะ วันนี้ก็เป็นวันเด็กนะฮะซึ่ง ผมไม่ได้ไปเที่ยวไหนเลยนะฮะไม่ได้ไปเที่ยวไหนเลย แล้วก็เช้ามาก็ ไม่ทราบว่าคุณเป็นใครฮะ บั๊กจริงๆอะไรฮะ นะ ไม่ มันบั๊ก โอ้ my god เร็ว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  4 3 2 1 let's go ขอให้อย่าเจอโปรนะฮะ เฮ้ยนั่นไงโปรชัวร์เนี่ย ปรับโอเคไปเลย Let's go นี่ไงโปรผ่ายละ คือผมเกลียดโปรมากเลยนะฮะในเซิร์ฟนะฮะ เกลียดเป็นอันใช่ว่าเล่นเลยนะฮะ คือแบบคือมันน่าตบจริงๆนะฮะไอ้พวกที่ใช้โปรนะคือมันชนะโดยไม่ใช่ สิทธิ์ของเขาเองอ่ะคือว่า ยังไงวะ คือแบบว่าเขาชนะโดยใช้การโกงอะฮะมันไม่น่าภูมิใจนะฮะ แต่ผมเคยชนะโปรนะ คืออันนี้ผมภูมิใจมาก นะฮะชนะโปร ตอนนี้ก็ใช้หูฟัง AK71 ที่ผม ได้รีวิวไปในคลิปที่แล้วนะฮะ โอเค โปรอย่ามาทางนี้ เองรู้ไหมเองเกลียดข้าเกลียดพวกเองมากเลยไอ้ที่ใช้โปรเนี่ยฮะ โอเค โอ้โหกล่องเยอะมากนะฮะตอนนี้ ขอให้อย่าเจอโปรนะฮะ ตอนนี้นะอาหารแล้วก็เริ่มเตรียมพร้อมแล้วนะฮะ มีอะไรหรือ ไม่มีอะไร โอเคแล้วข้างในนี่มีกล่องเยอะมาก ว้าว เพิ่งผมดูมาหลายคนนะฮะ คือทำไมเขาไม่เอาเค้กกันนะฮะไอ้ที่มันเป็นเค้กอะฮะ โอ้ตอนนี้เรา ไอรอนทั้งตัวแล้วนะฮะ แบบ เค้กอะมันช่วยอะไรเราได้หลายอย่างเลยนะฮะแต่ว่าเขาไม่เอากันนะ คือเค้กเนี่ยมันช่วยเพิ่มหัวใจนะฮะแต่ว่าเขาไม่เอาผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะ โอเคก็ไม่เป็นไรนะฮะ เราจะต้องชนะเดธแมปให้ได้นะฮะ แต่ถ้าเจอโปรนี่ก็ อย่าคิดเลยฮะเอ้ยนั่นไงนั่นไง เจอคนแล้วฮะจังหวะนี้ เฮ้ยเมื่อกี้มันจะเจอโปรนั่นไงโปรชิบหายแล้วไปเถอะกลับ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  คือมีตอนนึงที่ผมเคยแช่งโปรนะ เคยแช่งอ่ะมันแบบมัน คือแบบใครโปรนี่ขอให้มันขี้แตกอะไรเงี้ยประมาณนี้นะฮะ ยังไงโปร แอบก่อน โปรทั้งสองคนแน่เลยสงสัยจะเพื่อนกันแน่เลยนะฮะ เฮ้ยมันมาทางนี้แล้ว เฮ้ยอย่ามานะ เฮ้ยอย่า อ่ะอุ้ยอุ้ยอุ้ย อีกเปาไอ้สัตว์ อุ้ยอุ้ยมันอยู่ไหนมันอยู่ไหน มันลุมอ่ะมันลุมอ่ะ คุณผู้ชม เฮ้ยอย่าลุมดิเฮ้ย ไม่รู้ผู้ชายเลยว่ะ เฮ้ย ชนะได้ไงวะ เฮ้ย ชนะเฉยเว้ย ไหนตัวหนึ่งวะ โอ้โหผมนึกว่าผมจะไม่รอดแล้วนะฮะ เป็นไปได้ไง โอเคขอกินอาหารก่อนนะฮะจังหวะนี้ มีโปรอีกตัวหนึ่งไหมเนี่ย เฮ้ยชนะได้ไง โอ้โหคือภูมิใจมากเลยนะฮะ ตอนนี้ผมฆ่าโปรได้2รอบนะ ซึ่งโปรนี่เป็นอะไรที่ผมเกลียดมากนะฮะ ผมก็ไม่รู้นะว่าเขาโปรยังไงมันเป็นมอดหรือเปล่า แต่มอดมันใช้ค่ะเซิร์ฟเวอร์ได้นะ อันนี้ผมไม่แน่ใจนะฮะ โอเคจังหวะนี้เราต้องขึ้นไปข้างบนก่อน ขอให้อย่ามีโปรอีกเลยนะผมขอร้องนะฮะ มี2ตัวนี้ก็พอแล้วเนี่ย เมื่อกี้นี้ผมคิดว่าผมจะตายแล้วนะฮะ โอเค อ้าว เดี๋ยวเราจะไปหา เฮ้ยเดี๋ยว มันมีขึ้นหรือเปล่า ช่างมันนะฮะ เดี๋ยวเราจะไปหาคนตีกันนะฮะเอ้ยกล่อง ตอนนี้เราก็ full iron แล้วนะฮะ iron ทิ้งตัว โอเค ซึ่งตอนนี้ผมได้อัดเป็นเวลา 4:21 นะฮะ ก็อาจจะได้ดูวันนี้นะ เป็นวันเด็กนะฮะ โอ้ทำไมข้างในนี้มันมืดจัง ตอนนี้นะฮะเราต้องการอาหาร คือว่าผมเห็นอาหารนี่ผมก็จะเอาแต่อาหารนะ โอเค ไมค์เปิดปะวะ ไม่ใช่อัดมาตั้งนานลืมเปิดไมค์นะฮะ เฮ้ยชิบหายแล้วเปิดอีกแล้ว เพราะวันนี้มันมีแต่เปิดเหรอเนี่ย กลัวอะไรอ่ะ เรามาฉลอง500 subscribe นะฮะ อ๋อตาย มาปุ๊บตายปั๊บ แหมโอมจิวฆ่าได้อีกแล้วฮะ เฮ้ยเจอคนตรงนู้นอีกคนหนึ่ง คงไม่ใช่โปรนะ โอเค ชิจิแมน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  เฮ้ยจะหนีเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตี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  โอ้ เรียบร้อยฮะ ว่า ฉลอง500ฝับนี่รู้สึกว่าจะฆ่าอะไรได้นะ ว่า อย่ามีโปรนะครับผมขอลองดูแมป จริงพี่ โปรป่ะวะ เอ้ย ต้องชนะให้ได้ โอ้ my god โอเคฮะคุณผู้ชมเอาเป็นว่าคลิปนี้เราขอตัวลาไปก่อนนะฮะใครที่ชอบเนี่ยอย่าลืมที่จะกดไลค์และกด subscribe ให้นะอย่างน้อยแล้วก็ ชนะโปรได้เอา บ๊ายบาย